เฮ้ยจริงๆมันมี story อยู่นะเว้ยคือจริงๆกูอัดไปแล้วยี่สิบสามนาทีเว้ยเฉลียวดูไมค์นี่คือไมค์ยังไม่เปิดเว้ย ไอ้เหี้ยกูก็แบบว่าโอ้ชิบหายละคือแบบเกมนี้มัน re mission ไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ต้องเล่นต่อไปเลยก็จนถึงจุดนี้นะครับผมอ่าเราได้เขาเรียกอะไรอาสาไปเอาแอนตาซินจากไรซ์เองนะครับผมเพราะว่าหน่วยหน่วยของเราเนี่ยคือต้องการจะให้เราแบบไปเจอกับไรซ์เพื่อที่จะเอาข้อมูลสำคัญนะฮะซึ่งความจริงเราเอาแอนตาซินที่เราเจอใน airdrop ไปให้เพื่อนในใน tower ได้ครับแต่ว่าองค์กรเราบอกให้ทำลายมันซะเพื่อเราจะได้ไป เอาแอนตาซินจากไรซ์อีกทีเข้าใจป่ะครับเออประมาณนั้นนะฮะโอเคก็ไรซ์ก็ให้เราไปคุยกับคนชื่อคาริมนะฮะซึ่งเขาให้เรามาเอ่อทำภารกิจให้เขาหน่อยนั่นก็คือการปีนเสาอะไรสักอย่างนี่นะผมก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมซึ่งก็เจอซอมบี้เต็มเลยนะครับเออนี่ไงนี่ไงหมัดไส้ไม่เปิดไมค์ไม่เปิดไมค์ปัญหาคน cast เกมนะฮะเนี่ยนี่เป็นปัญหาที่แบบว่าอารมณ์เสียมาก นี่ยี่สิบสามนาทีนี่กูสาอัดตั้งนานนี่ไม่มีเสียงโอ้โหอัดไปยี่สิบสามนาทีแล้วไม่มีเสียงนี่เป็นอะไรที่แบบว่า feeling โคตรแย่โอ้ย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 อืมต่อยดินี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหดีนะนี่มันเป็นเกมแนวนี้เนี่ยคือจะได้ได้ลงกับซอมบี้ฮะไม่ได้โอ้โหหมดแรงครับเดี๋ยวผมได้ skill ใหม่มาด้วยครับ skill ใหม่นี่เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ผู้จอนี่เดี๋ยวตีนคู่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย นี่ไงโอ้โหตีทีนึงนี่โหเพียบเลยเชี่ยแม่งเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเยอะไปละเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วโอ้โหแม่งแม่งซอมบี้เยอะว่ะแม่งเยอะเยอะจัดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามันยังไงหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตรงนู้นก็มีเฮ้ยเดี๋ยวนี้กูปาปาระเบิดไฟเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับเผาครับเผาเผาโดดลงมาตรงนี้ไอ้นี่อยู่คนเดียวครับอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้กูเล่นอะไรวะโอ้โหแม่งโคตรเจ๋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 ง ทุบหัวอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวนะของพังครับ ขอ repair ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำภารกิจกูดีกว่านะครับโอเคแล้วตอนที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะเจอกับตัว ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีนะครับเป็นตัวที่น่าเกลียดมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เป็นอะไรวะเป็นอะไร โอ้ยยังไม่มาแล้วเว้ยเอ้ยลิกเฉียเอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นกระโดดขึ้นถังกันครับโอ้ยจะปั๊บนี่โดดขึ้นหลังคาโอเคจบเนี่ยเป็นตัวที่มันพ่นน้ำเขียวได้ครับซึ่งมันอยู่ข้างบนนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเคยชมกันนะครับซึ่งหน้าตามันไม่ค่อยน่ารักเลยนะเออแล้วเราก็หลบนะแล้วเราก็ปาไปปิ้วปุ้มเอาให้มันตายฮะ อ๋อให้มันโดนไฟไปไม่ตายด้วยไม่โดนหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยนี่อุ้ยนี่โดนว่ะโอ้เจ็บเจ็บโอ้แลกกันไปไงแลกกันไปนะผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจของเราเขาให้เราเปิดตรงนี้ครับ โอเคเราต้องเปิดเปิดไปเปิดเพื่อนเปิดเปิดยูซี่เปิดโอเคครับอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮียดิโหเยอะเยอะจัดประหยัดจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธกูก็จะพังด้วยแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหวันรวมญาติหรือไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เยอะไอ้ไอ้ข้างบนนี่ตายยังวะไอ้เหี้ยน้ำเขียวเนี่ยเออตายแล้วนะครับโอเคเราเก็บของมันโอ้มีตังค์ครับรวยนะเนี่ย โอ้นี่ซ่อมไม่ได้แล้วครับ say goodbye เลยนะฮะเห็นมีค้อนอยู่ครับโอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจัดเอ้ยนี่ไงเราปาใส่นี่ได้ครับมันจะระเบิด ไม่ไงเอ้ยโอ้โห โอ้โห บอกเลยบอกเลยว่าโอ้โหเหี้ยนี่ไม่ตายว่ะเฮ้ยมันมันมันจะถึกเกินไปหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวเราล่างมันมาตรงนี้ได้ป่ะฝ่าไปแล้วครับปึ้มโอ้โห อีกดอกหนึ่งบอกเลยว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับแต่โอ้ยเหี้ยนี่ยังรอดเหรอโอ้มึงเกินคนเว้ยอุ้ยเหี้ยไฟลนดิ ไฟลนดิเหี้ยแม่งเข้ามาแล้วไอ้ชิบหายแล้ว หายแล้วมันมันจะเข้ามาได้ป่าวะวิ่งออกไปเลยสัตว์เอ้ยวิ่งออกไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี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 ้ย วิ่งออกไปแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแบบว่าปิดตายเดี๋ยวแม่งกูออกไม่ได้อย่างงี้ไงเซ็งเดี๋ยวไปไอ้ที่นี่มันจะตายต่อตะโกนแล้วมึงไม่ตายอีกทีวะเนี่ยเฮ้ยมึงโง่จังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อมาตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ได้ครับมีระเบิดอีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีนี่ให้ตายก่อนนะฮะโอเคตายแล้วจ้ะโอเคได้ metal part นะจ๊ะผมไม่ตายด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมมีดาวกระจายอยู่ครับ เออเดี๋ยวใช้ใช้หน่อยเออปาหัวมันหน่อยได้หัวแตก เฮ้ยโอ้ยที่นี่ตายได้ครับ นี่หือเจ็บเจ็บ โอ้ยไม่ตายว่ะ ปาหัวหน่อยดิ วู้นี่โดนแต่ไม่ตายตายเปล่าโอ้ตายสักทีโอ้ขอบใจพระเจ้าช่วยกล้วยมาขามปิ้งโอ้โห คอหักคอหักคอหักโอ้โหยี่นี่ตายได้ทีครับยักษ์แม่งยักษ์จริงๆครับโอ้โหได้ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับคุ้ม สมราคาไอ้นี่ไอ้นี่ตายแล้วจะระเบิดจำได้ไหวแล้ว บึ้มบึ้มโอ้โหระเบิดนะครับแม่งหายเลยเก็บของไม่ได้เลย ใจร้ายกูจังเลยเนี่ยศพพี่เบิ้มนะครับนะน่าสงสารเขาจริงๆนะครับผมโอเคมาคงจะจบแล้วใช่ไหมเออเราต้องมานี่นะครับอ๋อนี่เราเก็บหนังสือนะฮะอ่านี่เราต้องนี่เลยเขาไม่ได้เราปีนเสาอ่ะเขาให้เรานี่เฮ้ยเอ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 ้ยเหี้ยไอตัวนี้ โอเคเราเปิดไป โอเคเขาบอกให้เราไปขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ย่าฮูจ้าฮุสกิโอ้โหโนเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เนี่ยโอ้โหตัวเกียนเนี่ยไอตัวเกียนเนี่ยตัวเกียนตัวเกียนไอ้เหี้ยเนี่ยมันวิ่งเร็วมากนะฮะต้องขอบอกเลยว่าเจอนี่อารมณ์เสียครับอันนี้ผมได้มีดอะไรเตะโอ้โหสัตว์หลบได้ movement movement จัดกู movement นี่นี่กูมีนี่ นี่เอาไอสัตว์ปลาผิดตัวเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห power power level up
Tower here.
อืม
Jade speaking.
โอเค เจ็ดพูดอยู่นะ
It's gonna get dark soon. If you think you're not gonna make it back to the tower, find the closest safe house.
โอเคเขาบอ กว่าใกล้จะมืดแล้วนะ ถ้านายไม่คิดว่านายจะทำได้นายก็สามารถกลับมาที่
And don't dawdle.
safe house ก่อนได้นะโอเคเดี๋ยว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 จะกลับแล้วเพื่อนกูกลัวมากเลยตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเรามี power up อะไรนิดนึงฮะอันนี้คือ อ๋ออันนี้เราจะอันนี้อันนี้คือ เราปาเหรอครับ โอเคได้ได้เผื่อของพังอะไรเงี้ยอันนี้ก็กดคลิกขวาครับเล็งอ่ารายการอ่าเขาเราขึ้นไปข้างบนนะครับผมเขาบอกให้เราขึ้นไป ปีนขึ้นไปบนเสาเนี่ยเพื่อจะทำการเอ่ออะไรสักอย่างของเขานี่แหละฮะมากเลยนะเกมนี้แม่งโคตรเถื่อนเลยนะเวลากลางคืนนะฮะ แหมแนะนำให้อย่าอย่าอย่าเล่นเลยดีกว่านะเวลากลางคืน เออโอเคแล้วยิ่งเล่นอัดตอนกลางคืนด้วยนี่พูดเลยว่าสยิวกิ้วนะครับโอเคโอ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่ทัน โอเคโอ้ยมีบันไดโอ้โหง่ายๆก็ไม่ทำนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าผมจะอ่าปิดเทอมเนี่ยช่วงปิดเทอมตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วแหละนะฮะ ผมก็จะทำคลิปเขาเรียกอะไรไปผมจะไป summer ครับเรียน summer อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียน summer นะครับผมที่พิษณุโลกนะครับซึ่งก็นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนะฮะบอกว่าได้แฟนเพจแล้วแหละแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับผมจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะขึ้นขึ้นนะขึ้น ขึ้นอ่าโดดอ่าโอเค
This is Jade speaking.
อ่าเจด พูดอยู่นะ
You know the drill. Get to the nearest safe house and wait until dawn.
อ๋อเขาบอกว่าให้เรา
Good night. Good luck.
ไปไป safe house ที่ใกล้ที่สุดนะครับผมแล้วก็รอนะฮะเอาเชี่ยแม่งจะมืดแล้วว่ะ ชิบหายแล้วภารกิจกูยังไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวดิแล้วกูจะขึ้นมายังไงอ่ะเฮ้ยจ้าอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเสี่ยวมากอ่ะจริงที่แบบน้ำมันไม่มันกลัวครับกลัวความสูงอะไรประมาณนี้นะโอเคโดดบายนะฮะโอเคแล้วไง โอ้ยเหี้ยถ้าล่วงนี่ goodbye เลยนะ เฮ้ยจบอ่ะโอเคมาตรงนี้เรื่องการปีนนี่กูติดลบนะฮะผมอย่ามาคุยกับกูเรื่องปีนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เนี่ยมันปีนตรงนี้อ๋อได้อะครับโอ้โหไม่บอกไม่รู้เลยนะฮะโอ้มันเลี้ยวไปได้ป่าวะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยวได้ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลิกรีก่อนครับ แล้วแล้วแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยอันนี้ทางนี้ครับ เฮ้ยจบมาโอเคเฮ้ย อ๋อนี่มันเป็นทางขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้รู้สึกจะมืดแล้วแหละครับเพื่อนๆทุกคนนะผมจะกลับบ้านได้ไหมครับเนี่ยโอ้ผมนี่ช็อก กูช็อกเลยนะอุ้ยเชี่ยมีผีข้างบนโอ้โห ช่างจะจัดมาเหลือเกินตกใจเลยฮะ โอเคถึงแล้วน่าจะถึงแล้วนะฮะขอให้มันถึงเออเนี่ย เดี๋ยวกูกำลังอ๋ออันนี้อะไรฮะเนี่ยอ๋อโอเคต้องเปิดแงะแงะแงะแกเนี่ยสายแงะนี่อ่าเจออะไร
Oh, shit.
อ้าว
Karim, someone already scavenged this thing for parts.
คาริม
There's nothing up here to switch on.
อ้าวทุกมันมันมัน ถูกมันถูกแก้ไปเรียบร้อยแล้ว
I was afraid of that.
เราไม่สามารถจะเปิดอะไรมัน
All right, head to the next antenna tower.
ได้แล้ว โอ้โหมันบอกให้เราไป
It's not too far from there.
tower ที่สองนะครับอ้าวชิบหาย แล้วครับมืด
Just use the zip line and head east. You'll see it.
มืดฮะ โอ้โห ชิบหายแล้วมึงให้กูกลับงี้เหรออันนี้อันนี้กูกระโดดได้ไหมเนี่ยโอ้โหแม่งมีสลิงด้วยเว้ยชิบหายแล้วไงเพื่อนทุกคนนะฮะมืดแล้วนะครับผม โอเคไปก็ไปวะ อ่าโอเครู้สึกจะมืดนะฮะอันนี้มืดมืดของจริงกระทิงแดงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมี safe house ใกล้อยู่อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปฮะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงเนี่ยครับผมแต่ว่าเอ้ย safe house อยู่ตรงนี้ฮะเราจะต้องไปปลด safe house ก่อนนะครับผม ซอมบี้เต็มเลยซอมบี้ไอ้เหี้ย night coming ไอ้เหี้ยระเบิด อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 แดกทำไมครับเดี๋ยว med kit ก่อนเอ้า ไอ้เหี้ยตาย โอ้โห อะไรวะกำลังจะกด med kit เลยอ่ะโอ้เซ็งฮะโอ้ค่า survival มันจะลดด้วยนะผมเวลาเราตายนะ ซึ่งก็เอาโอ้โผล่มาตรงนี้เลยเหรอโอเคเดี๋ยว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  เลือดเต็มใช่ไหมเลือดเต็ม <laughs> สูตรเลือดเต็มนี่ว่ะกูดูก่อนเนี่ยตอนนี้เนี่ยจังหวะนี้เออจบนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่รอดไม่รอดไม่รอดหูมีกูดีมีกูดีมีมีกูพังด้วยมีทุบทุบ ทุบทุบเตะเอาเตะเตะเอาเตะครับเตะตายเปล่าตายนะฮะโอ้แล้วมีดอันนี้คือแบบมันซ่อมไม่ได้แล้วผมเสียดายมากเลยนะมีดอันนี้มันโหดร้ายมากเลยโอ้โหตอนนี้อาวุธเหลือไม่กี่อย่างอันอ๋อนี่เราทำไปแล้วนะฮะ โอเคเราจะต้องไปเช็ค second นะผมหรือว่าที่ที่สองนั่นเองแต่เราจะต้องไป safe house ก่อนนะฮะคือตอนนี้แม่งมืดนะฮะผม เดี๋ยวขอดูของแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แจ๊ flashlight ก่อนนะผม เฮ้ย ใช่ไงวะโอเคฮะแล้วเขาบอกว่า ยู วี นี่มันสามารถไล่ผีได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนะโอเคเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะเราจะไป airdrop เอ้ยไม่ใช่เราจะไป safe house นะฮะ เคเพื่อนไปเคลียร์ผีกัน เคเฮ้ยเฮ้ยแม่งมีผีป่ะไอ้เหี้ยแม่ง คือเดี๋ยวตอนนี้เราเราต้องไม่วิ่งเข้าวงผีนะครับถ้าเข้าวงผีนี่คือซวยนะครับผมโอ้มันมีว่ะ ชิบหายแล้วฮะ ชิบหายจริงๆด้วยครับอันเนี้ยคือพูดเลยว่าแม่งต้องหลบไปเว้ย โอเคฮะอย่าได้เจอกูเลยเพื่อนอย่าได้เจอกูเลยขอร้องขอร้องแหละ เซฟ
Hey, Karim, what do I do if the second transmitter's trashed?
เฮ้ย ครีม โอเคฉันเจอแล้ว
The better question is,
โอ้โหชิบหายแล้วครับ
what will you do if you disappoint Rais?
โอ้ยเฮ้ยแม่งเรื่องผีเยอะโอ้โหตอนนี้นี่ระดับ
And the answer is probably, die horribly.
stealth ขั้นเทพ เดี๋ยวตอนนี้แถวนี้ไม่มีผีครับผมตอนนี้นี่กูดู map อย่างเดียวแล้วฮะไม่ดูแบบว่าหน้าจอไม่ดูฮะ ดูแต่ map นะครับผมโอ้โหผีไม่มีฮะแถวนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผม ไปจะไอ เสาที่สองนะครับโอ้โหแถวนี้ผีไม่มีฮะ โอ้โหสะดวกโยธินจริงๆฮะแต่ว่าแถวนี้กูเล่นว่ามีแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวพักก่อน พักตั้งสติก่อนสตาร์ทเนี่ยมีผีแม่งวิ่งตรวจตาเป็นเวรเข้าเวรกันอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปโดยที่ไม่ไม่ให้มีผีตัวไหนเห็นหน้าไหนเห็นเรานะครับผมเดี๋ยวนี้โดดโดดขึ้นได้ไหมอ๋อที่ผายโดดขึ้นไม่ได้ด้วยอ้าวมึงยังไงเออโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่นะ โอเคครับทำภารกิจตอนกลางคืนเอ้ยถ้าเรารอดจากตอนกลางคืนนี่คือพวก status อะไรพวกนี้มันจะบวกเยอะไม่ใช่เหรอครับ อ่าแต่ตรงนี้มีผีตัวหนึ่งว่ะไอ้เหี้ยแม่ง คือมีโอกาสเห็นกูด้วยแต่ว่าไปแล้วครับข้างหน้ามีตัวหนึ่งโอ้ยมีผีอีกแล้ว อย่าอย่าอย่าเพิ่งหันมานะเพื่อนอย่าเพิ่งหันมาเพื่อนไอตัวใน map นี้แม่งคือจะเห็นมึงแล้วอะโอ้ยเหี้ยรอดโอ้ยมี safe house เพื่อน safe house safe house safe house เขียวด้วย โอ้โหเสร็จเสร็จครับเสร็จแบบนี้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมีผีตรงนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอย่างนี้ดีกว่า จะเป็นการปลอดภัยที่สุดนะฮะโอเคขึ้นรั้วมานะโอ้ยมี safe house ตรงบ้านเอ้ย safe house ตรงเสาโอ้โหจะกูจะขึ้นไปยังไงแล้วเนี่ยนี่คือคำถามครับกูจะขึ้นไปยังไงไปขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ เออเออนี่ไงปีนหินไอสัตว์โอ้โห skill พวกนี้นี่ได้ใช้ตอนนี้โอ้โห เอ จี อัพด้วยครับ อัพด่วนๆเลยฮะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย get better free running นะครับ run longer โอ้เสร็จเลยครับอันนี้เราจะวิ่งได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ปีนได้เร็วขึ้นนะครับโอ้โหกูต้องการอยู่พอดีเลยเอ้ยนี่กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ปุ๊บปุ๊บอือหือ เอาแล้วครับยังไง ดี
Kareem, I'm at the second antenna tower.
เรมฉัน อยู่คาริมฉันอยู่ที่
The fence is electrified.
โอ้โหอันนี้มี
I think someone's inside.
ฉันคิดว่ามีใครอยู่ข้างในด้วย
That will be Alexei, and probably his son Christoph.
อ่า
I find them tiresome.
โอเคครับ โอ้ยเขาบอ กว่าถ้าเจอคนก็ให้สู้นะครับ
Don't let them stand in your way.
ผม
You've got to get inside and turn on the transmitter.
มี คนอยู่ข้าง โอเคนายต้องเข้าไปข้างในแล้วก็เปิดเสาวิทยุซะนะฮะเราเราจะเข้าไปยังไงวะกูต้องทุบนี่ครับ อ้าวไอ้หาพังเฉยเลยเฮ้ยเฮียมีผีอยู่วะ กูจะเข้าไปยังไงเนี่ยเพื่อน โอ้ เพื่อนเอ้ยชิบหายแล้วไอ้ตรงนี้กูเตะได้ไหม เปิดไม่ได้เตะไม่ได้ว่ะเปิดเปิดเปิดลงเฮ้ยมึงเร็วๆหน่อยดิเฮ้ยมีอะไรวะ เสร็จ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 เฮียมีผีวะไอ้เฮียเฮียผีตรงนี้ไอ้เฮียมันจะไม่เห็นกู เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเนี่ย เฮ้ย มึงมึงมึงช่วยบอกอะไรกูสักนิดนึงได้ไหม คืออันนี้ไม่เข้าใจจริงๆว่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้ยเชี่ยเจอว่ะ เจอว่ะเฮียเจอเจอเจอ เดี๋ยวเพื่อนๆฮะคือผมงงมากเลยว่ากูจะเข้าไปยังไง อืม มึงช่วยบอกกูสักนิดเสานี่นะเออเสาปีนได้ครับโอเครีบขึ้นรีบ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 ขึ้นเร็วลิก โอเคลิกอีกหน่อยลิกโอเคได้แล้วนะลิกโดดลงมาลิกโอ้โห enter safe zone จบครับจบ ไหนใครใครเก๋าใครเก่งใครซ่าใครเซียนไม่รู้แต่ตอนนี้ขอนอนก่อนแล้วฮะโอ้โห เป็นภารกิจการ stealth ที่ค่อนข้างจะโอเคนะโอเคตอนเช้าเลยครับผม เจ็ดมาเราจะปีนขึ้นไปบนเสานะฮะ โอ้โหมันจะขึ้นมันจะไอพวกอะไรนี่มันจะขึ้นมา อันนี้คืออ่าแล้วกูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ฮะ ฮะมึงช่วยบอกกูหน่อยดิปีนตรงเสานี่ไปป่ะโอ้โหถ้ามึงให้ปีนขนาดนี้นะ แล้วตรงนี้ปีนได้ไหมอ่ะไม่ได้นะครับผม ขึ้นเป็นทางกลับนี้ได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะครับผมเกมอ๋อเราต้องขึ้นมาตรงนี้ครับ ใช่ป่ะ เออแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเอาไอ้เหี้ยไม่ได้ด้วย เวนดิมึงเวน เวนแล้วฮะเดี๋ยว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 เฮ้ยกูงงมากเลยฮะว่ากูจะขึ้นไปยังไง แล้วแล้วแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเดี๋ยวคิดขอคิดขอคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรสักนิดนึงนะฮะ อืม คือมันไม่มีทางจะขึ้นไปเลยนะหรือว่าเราจะต้องขึ้นจากด้านนอกอะไรหรือยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นอะไรแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราไปทางนี้ได้ครับเนี่ยเออเนี่ยมันจะมี อ๋อเราต้องไปจากข้างนอกครับอ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ยคือมันไม่ได้อยากจะให้เราปีนขึ้นไปหรอกครับมันให้เราจะให้เราขึ้นทางนี้นี่ไง เจอ
What the fuck do you want?
อ่ามึงต้องการอะไรวะ อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันฮ่า อ่า ฮัลโหลสวัสดีใครวะเนี่ย
Need to climb the tower.
ฉันต้องการปีนขึ้น ไปในบนหอคอย
Why the hell would you want to do that?
ทำไมมึงอยากทำอย่างนั้นล่ะ
For Rais.
เพื่อไรส์ไงเขาให้
He asked me to.
Rais?
ฉันทำอย่างนี้ไรส์
<laughs>
เหรอ
You don't look like one of his crew.
มึงไม่เหมือนคนของไรส์เลยนะ
Oh, fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't let me through.
อะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบอกมันนะถ้า
What? Fuck.
มึงไม่ให้ขึ้น
No, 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 I didn't say that. You want to climb?
ไม่ไม่กูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะมึงอยากปีนขึ้นไปใช่ไหมได้ได้มึงไปเลยอ๋อมึงกลัวครับ
Fine. Go, go.
<laughs> ไอ้เหี้ย เราแม่งกวนตีน
I won't do this anymore.
โดดขึ้นไปฮะ
Loosen your hand or you're going to get us both killed.
อ่าโอเคตรงนี้โดดขึ้นโดดขึ้นเอออย่างนี้ก็ง่ายหน่อยไงโอ้ยโอ้ยมีเครื่องบินฮะอ๋อมี airdrop อะไรหรือเปล่าฮะเออกระโดดขึ้นมาอืมโอเคแล้วก็ปีนมึงคือจริงๆนะกูขอกุญแจมึงมาแบบเปิดล็อกไอ้อันนี้แล้วกูปีนขึ้นไปดีๆก็ได้นะความจริงอะแต่ว่าแม่งเรื่องมากอะไรไม่เข้าใจอืมโอเคอ้าวใกล้ถึงแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับซ้ายขยับขวาหน่อยอ่ามาแล้วตอนนี้ตอนนี้คืออ๋อไอ้ตรงนี้ฮะโอ้โหบางทีแม่งก็ยากนะเออบางทีก็ยากนะอ๋อโอเคปีนขึ้นมาตรงนี้ฮะอ่าขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้เพื่อนเออ
I sure hope this fucking climb was worth it.
โอ้โหฉันไม่เคยแบบผ่านอะไรแบบนี้มาเลยนะโอ้อันนี้อันนี้อันนี้มึงปีนได้แล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยกูพลาดนี่ร่วงไปนี่เจ็บนะเออโอเคได้นะฮะนี่นึกว่าจะไม่ได้เดี๋ยวนี้กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยเอิ่มเอิ่มเลยเอิ่มไร้สัตว์คือคือตอนนี้นี่งงมากตรงนี้ได้ไหมเออจึ๊บเออโอเคโอ้นี่ต้องใช้แบบว่าความความคาดเดาสูงมากนะอันนี้คือถึงแล้วใช่ไหมโอเคถึงสักทีมาครับอ่างัดงัดแงะแกะสายงัดแงะครับเปิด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 โอเคยังไงต่อ
And this thing's still intact.
อ่าโอ เคนี่ยังใช้ได้อยู่
Let's see if it was worth the hassle.
โอเคเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแงะแงะป๊าบ
Hey, Karim, second transmitter's up and running.
เอ้ยครีม
Is it working?
โอเคหอคอยที่สองใช้ได้เรียบร้อยแล้ว
Karim, do you hear me?
มันใช้ได้ไหม
Loud and clear. Nice job.
โอเค
You know the way back, right?
นายรู้วิธีการเออนายรู้ทางกลับใช่ไหมใช่จะรู้โอเคยอดเยี่ยมมากโอเคเราจะเปิดเอ่อเราจะกระโดดลงไปนะครับป๊าบโอ้โห
Right.
survival level up ด้วยนะครับ rank up นะหากไม่ใช่ level up นะโอเคโอเคแล้วก็ลงมาค่อยๆลงมาคือแบบตะคืนนี่คือเรียกได้เลยว่าตึงนะตึงเจี๊ยะเลยวิ่งวิ่งแบบตะกลางกลางคืนเลยผีอุ้งผีไอสัตว์ไม่กลัวแล้วโหวิ่งผ่านตอนกลางคืนมานี่คือไม่กลัวใครทั้งสิ้นโอ้โหนี่เก็บดิเก็บเอาเอาเฮียดิเฮียครับเตะไปไปไกลทุเรศนี่ตบตบอ้าวอ้าวงงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีดาวกระจายไหมไม่มีนะฮะโอ้ทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยกูมีอาวุธพังอยู่ใช่ป่ะนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวปาปาหน่อยดิปาหน่อยไม่ไงโอ้โหหัวแตกครับโอ้โหยอดจริง skill ใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยนี่มึงเป็นอะไรมึงบ้าปะวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยแต่ต่อยต่อยฮะต่อยเอา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธพังก็ใช้ใช้เป็นประโยชน์ครั้งสุดท้ายหัวแตกครับโอ้โหยังมืนอยู่เว้ยไม่ตายว่ะไอ้ชี้แม่งเถื่อนไม่ไงเอาไหมล่ะ โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอากิ้งกิ้งกิ้งโอ้โหหัวแตกไม่น่าจะรอด เกิดมานี่ตัวใหญ่เนี่ยฆ่ายากหน่อย กลับบ้านก่อนแล้วกันค่อยแบบว่าจบคลิปนะผมขอแบบอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยนะฮะเฮ้ยเจออะไรวะน่ะอะไรแดงๆครับแดงแดงแดงอ้าวไอ้เขียวอีกแล้ว โอ้โหน้ำเขียวไม่เอาครับไม่เอาช่วงนี้ชอบกินโค้กครับไม่เอาน้ำเขียวไปนะฮะโอ้โหอยู่ทำไมล่ะเสียเวลา เอ้ยคือถ้าปามีดใส่เอ่อถังน้ำมันนี่คือมันจะระเบิดให้ป่าวะเอ้ยนี่น่าคิดป่ะเดี๋ยวมีอาวุธพังอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะ
It was you, wasn't it?
อ้าว
Rahim?
ระฮิม
The antennas. Brecken told me.
อ้าว
Communication is crystal clear now.
อะไรสักอย่างนะเขาบอกว่า นายทำสำเร็จแล้วหรือยังไงอะไรสักอย่าง
Yeah, that was me.
อ้าวนั่นแหละฉันเองแหละ
And now I'm on my way to see Rais again.
And get the antizin?
อ่าแล้วฉันจะไปหาไรซ์อีกแล้วแหละไปเอาแอนเดอร์ซินใช่ไหมใช่นั่น
That's the deal.
คือข้อตกลง
Good job, man.
ดีมากเพื่อน
This helps everybody, but especially Doctor Zere and Doctor Camden.
นายช่วยทุกคนเลย เอาเอาอะไรวะเนี่ย
They can hear each other without static for the first time since, well, ever.
อะไร อะไรสักอย่างครับ ผมแปลไม่ทันแล้วพุทธ
See you back at the tower.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I'll be there as soon as I can.
อ๋อโอเคเขาบอกว่านายกลับมา tower ได้ไหมได้เร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้เนี่ยโอเคนี่กูจะเจออะไรไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหาของตามบ้านเฮ้ยอันนี้อะไรฮะแอลกอฮอล์อะไรไม่ใช่แอลกอฮอล์อะไรสักอย่างนะ เว้ยบ้านอย่างนี้แม่งเจอผีทีนี้โคตรตกใจเลยด้วยเฮีย แบบเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนแล้วกันนะเออนี่พักก๊อตมาแดกเน่เรื่อยมา แล้วไงต่อครับขอมีดอีกสักอันได้ป่ะมีดแบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะอ่าเปิดประตูไปดิเจอไหมไม่มีนะโอเคเสียงอะไรวะ อู้ อุ้ยเจอเจอโอ้โหบ้านนี้เละเละเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับดีกว่ากลับอ่า ปุ๊บปุ๊บอ่าโอ้โหอารมณ์นี่ Far Cry มากเลยนะฮะอะไรแบบไอหินแล้วมีอะไรที่ปีนอย่างเงี้ยครับอารมณ์แบบ Far Cry จริงๆนะครับผม ก็ถือว่าโอเคฮะผมก็พอจะเล่นได้อยู่มันก็สนุกอะฮะโอ้โห safe house ใหญ่อยู่ฮะ save นะฮะผมกูจะ save ไหมล่ะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปได้ไหมไม่ได้นะฮะ เอ่ออันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้นะฮะเอาแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะ พี่คุณพี่ครับลูกกูจะเข้าไปยังไงเออโอ้เข้างี้เหรอครับ โอ้กูเจอซอมบี้แน่นอนนะอันนี้ของตาย กูจะเข้าไปยังไง ฮะ บอกกูหน่อยดิกูจะเข้าไปยังไงไอ้เหี้ยมึงมึงมึงอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ มึงชักจะเบอร์อ๋ออันนี้มี ทางขึ้นนี่ฮะ อ๋อหรือว่าแม่งอยู่ข้างบนอุ้ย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  โอเคขึ้นมาข้างบนนะนั่นไงครับจ้าเอ๋เพื่อนๆทุกคนโอ้โหเยอะเลยอุ้ยเยอะเยอะโอ้โหอุ้ยล่วงครับล่วง อุ้ยใจเย็นๆนะเพื่อนอ้าวเพื่อนเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าวเพื่อนอ้าวเพื่อนเพื่อนล่วงครับ safe zone ฮะแล้วเราก็จะพอแล้วสำหรับ part นี้นะขี้เกียจกลับแล้วเตะดิเตะเตะเตะนี่นี่ตบตีตีทุบนี่โอ้โหตายเปล่าตายไหมตายเปล่าจะตายไหมโอ้ไม่ตายฮะเตะหน่อยเตะหน่อยฮะ เดี๋ยวเช็คเช็คเช็คสภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึก frame rate จะตกยาวเลยฮะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันขึ้นที่สูงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันนะโอเค อ่าโอเคหัวแตกฮะ ยืดตูหน่อยเปิดประตูสู่สวรรค์นี่แงะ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 โอเคเสร็จนะได้ safe zone แล้วครับผมโอ้กูนึกว่ากูจะไปนอนในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ยกูมานอนบนอย่างงี้เหรอครับโอ้โหโคตรสะทุนเลยฮะอ้าวซอมบี้อีกแล้วครับ มาหน่อยดิมาหน่อยดิ
The tower speaking?
ฮึดจบนี่ตบตบเดี๋ยวเดี๋ยวกูปาระเบิดไฟนะฮะ ไม่ ได้แล้วผม
You cannot reach the tower in time.
กูปา เอานะมาฮะ
Your ass nearest safe house and wait until dawn.
อ๋อ คือแบบก่อนจะ มืดของทุกๆวันนี่ คือเจนนี่จะพูดนะแบบว่าให้กลับมาอะไรประมาณนี้นะโอเคครับผมซอมบี้ตายหมดแล้วนะฮะ
Good luck.
yeah safe zone unlock ไงโอเคก็พอ safe zone unlock เสร็จปุ๊บมึงหาย lag เลยนะไอสัตว์ไอเลว <laughs> เออแม่งมึงมันมันมันไม่รู้มันจะเป็นอะไรของมันนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะง่ายๆนะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใน Dying Light part ต่อไปนะก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะก็สามารถกดได้นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไปแล้วแค่นี้แหละ